อืมนอนนิ่งๆก็น่ารักนะเนี่ย
ถ้าเกาอย่างเงี้ยก็ได้ได้ทั้งวันนะฮะ
นะ
ไม่อยู่
ถ้าเกาอย่างเงี้ยเกาก็ได้ทั้งวัน
เขาจะเขาจะสัมผัสจากกลิ่นเราไหมอ่ะ
ไปกับตาล
ไม่ไม่ครับคือแบบคือแบบว่าถ้าแบบ ถ้าเราไม่เคยแบบไม่ไม่มีพฤติกรรมคุกคามเขาเขาก็จะไม่เป็นไร
อ๋อ
ใช่กับตาลอยู่แล้ว
เหมือนกับกับยกเว้นถ้าเขาเจ็บเขาเขาก็จะ
อืมถ้าทำเขาเจ็บแล้วเนาะใช่
แยกเขี้ยวใส่ ครับ บางครั้งแบบเข้าไปเกามาเขาเจ็บเขาก็เอา วันนั้นนอนนอนกับผมบนเปลแหละแต่ผมขยับไงมันนานเกินผมก็เลยขยับขยับขยับ
เหนื่อย
พอตื่นปุ๊บแล้วเอา งับงับงับ
งับไหม
งับ
โอ้โห
นะ
ไม่เอา
ไม่กินนะ
ไม่กิน
นะ
กินผักกินหญ้าบ้างนะคะ
ไม่หิว
นะเร็วๆเออ
ไม่หิว
ไม่ต้องกินหรอกกันนะกดเลย
<laughs> ไม่หิว
วันนั้นมาก็กินอะไรนะที่เราเอามาให้อะแอปเปิ้ล
แอปเปิลแล้วก็ อะไร ที่นะคะ
สบายละสิมีคนเกาให้อย่างนี้ทั้งวันเนี่ย
ดีเนาะไม่เป็นเห็บเป็นหมาเพราะให้หรอกเขาอยู่ตัวเดียวด้วยอะเนาะถ้าอยู่หลายตัวก็อาจจะเป็น
ใช่
กัดมือ
ตัดเล็บให้ด้วยใช่ไหม
ไม่
ก็น่าจะหลุดตามต้นไม้นะฮะ
อ๋อ
ขึ้นลงตะลูดขึ้นตะลูดลง
สีเล็บเล็บจะคมเหมือนแมวนั่นแหละ
อย่าไปอย่าไปใกล้สระน้ำแล้วนะเต็มสระน้ำแล้วนะ
ดูใช่ไหม
ได้ยินไหมอย่าไปใกล้สระน้ำนะ เที่ยว
วันหนึ่งไลฟ์เช้ากับไลฟ์เย็นใช่ไหมคะ
ใช่
อืม วันหนึ่งคนก็มาหาจ๋อบ่อยเยอะนะ
ของผม ถ้าวันพระฮะเจอ
อืม
เมื่อวานไม่หวาดไม่ไหวอย่าจ๋อท้องเต็มแบบ
<laughs> ไม่รู้จะกินอะไรเลยอะ
คือแบบเอาอะไรให้ก็ไม่เอาอะไรให้ก็ไม่เอาอะไรให้ก็ไม่เอา
โอ้โห
คือแค่แบบถ้าปกติคือแบบเดินมากินถ้าเห็นเราเดินมาลงมากินเลย
อืม หลับแล้วสบายเลย พี่จ๋อเรา นะ
ให้เกาแบบนี้ไม่ได้ ทิ้งเราเลย เกาให้มันท้อง
อย่างเงี้ยได้ทั้งวันนะ
ดูที่เขากิน
ก็เบื่อผลไม้ไงคะ
ดูคนที่
ว่าจะเอากล้วยมาอีกนะเมื่อกี้
มันดู
ลืม
ดูนะ
อย่างเมื่อวานถ้าวันดีคืนดีเขาก็คือคิดอยากจะนั่งนอนตักเขาก็เขามาใกล้ๆแล้วเขาก็ตะไคร่ขึ้นมานอน
เหรอคะอ๋อ
ซบ
ไม่ได้
เราก็คงตกใจอะเนาะแบบนั้นน่ะ เราจะยังไง เออ เราจะยังไงต่อคะ <laughs>
<laughs> แล้วก็อยู่นิ่งๆจนกว่าเขาจะเขาจะจนกว่าจะ
เขาจะเบื่อเราไปเองเหรอคะ?
ถ้า ถ้าเราเกาเขาก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าถ้าเราอยู่ถ้าเราอยู่เฉยๆเขาไม่เกาเขาแล้วเขาก็จะเบื่อเขาจะ เดินออกไปเอง
อืม
หรือไม่ก็จะให้คนนึงเป็นคนล่อออกไปฮะเอาขนมขนมทำเสียงก็ก็แก๊บเขาก็ออกไปนะฮะ
อืม
เสียงถุงคือเสียงสวรรค์สำหรับจ๋อฮะ
อะไรนะคะ เสียงประตูเหรอคะ?
เสียงถุงฮะถุงพลาสติก
อ๋อ
ก็อย่างถุงเมื่อกี้ถ้าหลวงพี่ถือเข้ามาก็คือเขาจะ แย่งเอาหมดถุงฮะถุง
อ๋อ
ข้าวโพดถุงแล้วเขาก็จะแย่งเอาหมด แล้วก็จะยิ้มให้ทีนี้
อืม
<chuckles> ยิ้มให้
เขาคิดว่า
ใกล้ชิดแล้ว วันนั้นไม่ได้ใกล้ชิดเลยอะ วันนั้นไม่ได้เข้ามาในกรง อยู่นอกกรงยังโดน ยังโดนตบเลยค่ะ
<laughs>
เนี่ยล้อเล่นหน้า ล้อเล่นกับเขา เงี้ย <chuckles>
มือน้อยๆโดนซัก
ไม่ ไม่รู้ว่ามือเขาผ่านไอ้กรงนี้ได้ใช่ไหม ไอ้เราไม่ทันได้คิด
ผ่านได้ฮะ
เราก็ยื่นหน้าไปอย่างเงี้ย <chuckles> ตกใจเลยอะ <chuckles>
มันก็จะยิ้มทีนี้ถ้าอยู่ข้างนอกถ้าเราไปล้อเขาข้างนอกก็จะประมาณนะครับก็แบบพฤติกรรมคุกคามคือแบบว่าถ้าเราแบบมาอย่างผมนะใช่ไหมมามาก็ผมก็นั่งลง เขาก็อยู่ข้างบนก็ก็เรียกลงมาเขาก็ลงมาตู้ลงมา
อืม
เรานั่งลงเขาก็มาหาเขาก็จะมาดูว่ามีอะไรให้ให้เขากินไหมอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ถ้าเห็นว่ามีเขาก็จะนั่งแล้วเขาก็จะจับเอา
พี่ลองจับมือไว้ <chuckles>
น่าจะด้านแล้วน่ะ <chuckles> มือด้านหมดแล้วจ๋อ
ก็นิดนึงจ๋อบอกก็ใช้เดินทุกวันอะ
ขึ้นลงขึ้นลงต้นขึ้นลงต้นไม้ เขาก็ลูดลงมาตามต้นไม้นะฮะก็จะเหมือนใช้งานบ่อย
อ๋อ ใช้งานบ่อย <chuckles>
ลูดขึ้นลูดลงนะครับแล้วอย่างอย่างเหล็กเลยฮะจังเหล็กตรงนั้นก็เขาก็ลูดลงมาลูดลงมาแล้วก็เอียดลงมาข้างล่าง เป็นยังไงจ๋อดีไหมเนี่ยเอฟ
หลับเลยเหรอคะ
น้องพี่เอฟซีก็หลับตาบ้างลืมตาบ้างฮะ
เอฟ ซีเอฟ ซี มาเกาพุงให้นะเนี่ย เป็นไงคะ เอฟ ซี มันมาเกาให้นะเนี่ย หลับเลย
ไม่พูดไม่จาไม่เคยได้ยินเสียงอะไรมันแต่หูหูคักคักอะไรก็ไม่รู้
<chuckles>
เสียงเหมือนนอนเหมือนนอนกลนนะฮะเหมือนกลนมา
เหรอ ใช่ ๆ โกโก้ก็นอนกรนนะเพน
เหรอ
ใช่ กรนเหมือนคนเลยแหละ
คือคักคือคัก
<coughs> ไอจามก็เหมือนคน โกโก้อะ
วันหนึ่งเหมือนอะไรติดคอไม่รู้คือคักคือคักยังเหมือนจะใจจะขาดเลยคือคักคือคัก
เออ
ผมก็นั่งดู
กำมือเหรอ? อืม
เอาไปฮะได้ได้ทั้งวันฮะอย่างนี้ได้ทั้งวันฮะ
อืมเขาจับมือหนู
อืม
เขาจับมือหนู ไม่ไหวว้าเราเราไปกัดดิเอ๊ะเอ๊ะ
<coughs>
ตอนนี้กำลังเคิร์มอยู่แล้วเลิกเคิร์มมันอาจจะกัด กรณีที่เขากัดอันนี้เขาเขากัดทำไม
คือจะคล้ายๆแบบคือเขาแบบเหมือนพฤติกรรมคุกคามหรือแบบเขาเขาไม่พอใจหรือเขาเจ็บหรืออะไรเขาจะแบบ
หงุดหงิด ค่ะ
พี่หมีเบาๆนะพี่หมีเบาๆ
อืม
มดมดก็เริ่มมาตอมหนูแล้ว เห็นไหมเขากำมือหนูนะกำมือหนูอยู่แล้ว
เล็บเหมือนโดนตัดเลยค่ะดูดิแสดงว่ามันหักเอง
ไม่หรอกมันขูด
หักมันหักมันหักมันหัก
ทุกวันขูดทุกวันอะ
อืม
ขนาดน้ำยังไม่กล้าอาบให้เลยฮะตัดเล็บ
<laughs> ใช่เนาะ
<laughs> โดนน้ำเนี่ยโอ้โห ยังกับเอาปืนมาจ่อจะยิง
จริงเหรอคะ
แต่ฝนตกไม่เป็นไรนะครับบางครั้งเขาก็เปียกเขาก็เปียกเขาก็เปียกทั้งตัวเลยไม่ไม่หลบ
แล้วที่นอนเขาเปียกไหม
เนี่ยฮะต้นนะฮะตรงเนี้ยต้นต้นสะเดาเนี่ยฮะ
อืม
บนต้นสะเดาตรงเนี้ยฮะ บนนี้เลยเมื่อกี้ก็ลงมาจากตรงนี้นะฮะ
ที่มาจาก
อืม นวดให้จ๋อนวดให้จ๋อ
บางครั้งเราจับแรงก็เหมือนกันฮะยิ้มฮะ <coughs>
ยิ้มนี่คือจะกัดอ่ะ
ใช่ฮะถ้าแบบถ้าเราถ้าเราอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบเราขยับอีกเอาเราก็งับแล้วทีนี้หาที่งับแล้วอันไหนนิ่มๆนะอย่างวันนั้นผมงับขาพัสบงนี่แหละ แต่มันไม่เข้าคือมันแบบแบบสบงมันตึงมันเลยมันกัดไม่เข้า
อ๋อ
งับไปสองรอบวันนั้น
นับไปสองรอบเลยเหรอ
<laughs> เหนียวไม่เข้า
แบบนี้แล้ว มีน้อยๆของจ๋อ
กินเก่งฮะ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ชนิดหนึ่งที่ว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ยิปซีมาจากไต้หวันมาฮะ
อืม
มา
ใช่
ยิ้มให้เขาเฉยเลยเมื่อวาน
อยู่เป็นอยู่เป็นยิ้มยิ้มนี่หมายถึง
<laughs> จะงับนะฮะ
อ๋อ
ขู่จะเอาของที่แบบ
อ๋อ
ที่ถือไม้นะรู้
หาเลขเหรอคะเพน
<laughs> เผื่อได้
ตอนตอนตอนไปดูสวนเสือพัทยาก็
มาแล้ว
ก็ถ่ายก็ถ่าย เท้าเขานะ
ครับ
อ่าทำไมท่านี้อะคะ
อันนี้คือคือคือเราหยุดถ้าเราหยุดเขาก็จะ
เนี่ยเสือตัวใหญ่
ครับ
จ๋อข้างนี้ไหม
ถ่ายกับเสือตัวใหญ่ตอนที่เข้ากับเสือตัวใหญ่นะ พี่จะเข้าได้พี่สูงเท่าไหร่
ห้าเก้า
อ่ะพี่สูงต้องร้อยหกสิบขึ้น
ไม่น่าจะได้
หกหนึ่งร้อยหกสิบ
ถ้าเราหยุดเขาก็จะพลิกพลิกกลับไปกลับมาหาทาง
นี่เลยนะ
ระวังหางนะระวังหางนะ <laughs> เขาห่วงมาก
เขาไม่ให้จับหาง กัดเรานะ
เขาชอบนอนคว่ำเหรอ
ไม่ค่ะค่ะ
อย่างงั้น บางครั้งก็เอาหัว เอาจมูกเข้าไปในนี้ฮะ แล้วก็อยู่ท่านั้นตั้งนานแบบไม่รู้นะ
อ้าว
<laughs>
ดูเขานอน
เอฟ ซี เอฟ ซี
เฮ้ยสวยจังเลยอะค่ะ
เราจะนอนกระจ๋อได้ไหมคะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว